เหตุผลที่แข้งลีกกาน่าตั้งใจยิงเข้าประตูตัวเองถึงสองลูก ฮาชมินมูซากองหลังของอินเตอร์อัลไลสโมสรในลีกสูงสุดของกาน่าหรือว่ากาน่าพรีเมียร์ลีกตั้งใจทำเข้าประตูตัวเองถึงสองลูกในเกมเจอกับอาร์สฮานติโกเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนแรกนะครับมูซาออกสตาร์ทในเกมดังกล่าวด้วยการเป็นตัวสำรองก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเมื่อเขาจัดการยิงเข้าประตูตัวเองถึงสองลูกในช่วงสิบสองนาทีสุดท้ายจนสุดท้ายนะครับทีมของเขาเนี่ยแพ้ไปศูนย์ต่อเจ็ดทั้งนี้นะครับมูซาได้ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยตั้งใจยิงเข้าประตูตัวเองจริงๆแหมดูจากวิดีโอเนี่ยเขาไม่ออกมายอมรับทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าตั้งใจอ่ะโอ้โหชัดเจนขนาดนั้นแต่เหตุผลที่เขาทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาได้ยินมาว่ามีการพยายามล็อกสกอร์ให้ทีมของเขาเนี่ยแพ้หนึ่งต่อห้าซึ่งการที่เขายิงเข้าประตูตัวเองก็เพื่อเป็นการทำลายแผนการและทำให้สกอร์ไม่ออกมาตามคนที่บงการวางแผนเอาไว้โดยทางด้านมูซานะครับได้เปิดเผยว่าเออหลังจบเกมไปแล้วนะทีมงานด้านเทคนิคของสโมสรเข้ามาชมผมใหญ่เลยที่ทำลายแผนการที่คนร้ายเนี่ยวางเอาไว้อย่างดิบดีก่อนที่จะได้ลงเล่นนะผมสัญญากับโค้ชของผมเลยว่าถ้าเปลี่ยนผมลงเล่นแล้วแล้วก็ผมจะทำลายแผนการล็อกผลให้เองแหมโค้ชก็สนใจว่าไอ้นี่มันมีแผนอะไรวะเปลี่ยนลงดีกว่าลองดูสรุปโอ้โหยิงเข้าประตูตัวเองแม่งเลย <laughs> โค้ชนี่กุมขมับเลย เออและหลังจบเกมไปแล้วทีมของผมก็เข้ามาแสดงความยินดีกับผมผมแอบได้ยินตอนที่อยู่โรงแรมของเราว่ามีการวางพนันให้ผลการแข่งขันออกมาว่าอินเตอร์เอาไลน์ทีมของผมจะแพ้หนึ่งต่อห้าผมเลยตัดสินใจทำลายแผนนั้นเพราะไม่ยอมรับการพนัน เป็นไงล่ะ genius ไหม มูซากล่าวแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุผลที่ตั้งใจยิงเข้าประตูตัวเองในครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า